คำทำนาย3บทสุดท้ายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อนาคตที่มองเห็นล่วงหน้า คำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นสิ่งเลื่อนลอยก็คงจะไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่อคำทำนายข้ออื่นๆเป็นจริงเกือบจะทั้งหมดแล้วเหลือแต่3บทสุดท้ายเท่านั้น คำทำนายที่เคยมีมาช้านานนักเริ่มประจักษ์ให้เห็นเร้นไม่ได้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยทำนาย เมื่อถึงปลายรัชกาลผ่านเข้ามา ประเทศชาติจะรุ่งเรืองเรือเฟื่องฟุ้ง น้ำมันผุดขึ้นมาจนเห็นค่า พวกกาขาวจะบินรีหนีเข้ามา เป็นประชาชนเต็มพระนคร ชนทั่วโลกจะยกพระองค์ท่านชื่อกระชอนร่อนทั่วทุกสิงขร ออกพระนามเลยชื่อดังทินกร องค์อมรเอกบุรุษแห่งแผ่นดิน ชาวประชาจะปิติยิ้มสดใส แต่อกไม่นอนกินข้างในสิ้น จะมีพวกกาฝากคอยกัดกิน เพื่อให้ได้สิ่งทวินสมจินตนา จะมีการต่อตีกันกลางเมือง ขุนนางเคืองกังฉินกินทั่วล่า ขอรับชั่นจะกัดกร่อนทั้งพารา ประดุจปลวกกินฝานั้นปะไร ข้าราชการตรงฉินถูกประนาม 3 คนหาม4 คนแห่มาลากไส้ เกิดวิกฤตผิดเพี้ยนโดยทั่วไป โกลาหลหม่นไหม้ไร้ความดี ประสับสนเรื่องดีชั่ว ท่วนถูกทั่วจะมุดขุดกรูนี้ ไม่แน่ใจสิ่งที่ทำนำความดี เกรงเป็นผีตายตกไปตามกัน พุทธศาสตร์จะถูกรุกและล้ำ มิตรเคยค้ำเป็นศัตรูมุ่งอาสัน เกิดวิกฤตธรรมชาติอุบาทครัน พายุลั่นน้ำถล่มดินทลาย แผ่นดินแยกแตกเป็นสองปกครองยาก เกิดวิบากทุกเข็นระส่ำระสาย เกิดการปราบจราจนชนล้มตาย เลือดเป็นสายน้ำตานองสองแผ่นดิน ข้าเป็นนาย นายเป็นข้า น่าสมเพช ผู้มีบุญมีเดชจะสูญสิ้น ทั้งพฤทธาจารย์หรือลือระบิน จะรุ่งรินดุจใบไม้ต้องสายลม ความระทมจะถมทับนับทเวศ ดังดวงเนตรมืดบอดสุดขื่นขม คนที่ดีจะก้มหน้าสุดกระทม ส่วนคนชั่วหัวร่อร่าทำท่าดัง จะมีหนึ่งนารีขี่ม้าขาว ควงคาถามุ่งสู่ดาวสร้างความหวัง ผู้ปกครองจะเป็นหญิงพึงระวัง สายน้ำหลั่งกรากเชี่ยวหวาดเสียวใจ ศรีวิไลจะบังเกิดในสยาม หลังฝนครามลั่นครืนจะยืนได้ จะเข้าสู่ยุคมหาชนพาไป เปลี่ยนเมืองใหม่ศักราชแห่งประชา คนชั่วจะถูกปราบราบคาบสิ้น แผ่นดินเดือดสูญหายไร้ปัญหา ประเทศชาติผ่านวิกฤตด้วยศรัทธาอย่าเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ จากกรณีของคำทำนายรัชกาลที่ 9 เช่นเดียวกับการทำนายอื่นๆจากแหล่งศาสดา หรือนักบวชที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะในศาสนาใดๆไม่ว่าจะเป็นโคเมนีของอิหร่าน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำของไทย แนวโน้มที่จะเกิดเหตุการณ์เช่นคำทำนายจะมีสูงมาก ยิ่งในกรณีที่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ในคำทำนายนั้นๆที่ใกล้เคียงหรือเกิดความจริงขึ้น ขอยกตัวอย่างดังนี้ 1. ชนทั่วโลกจะยกพระองค์ท่าน ชื่อกระชอนร่อนทั่วทุกสิงขร ออกพระนามเลยชื่อดังทินกร องค์อมรเอกบุรุษแห่งแผ่นดิน ชาวไทยและชาวโลกคงได้เห็นแล้วว่ากษัตริย์ทั่วโลกและตัวแทน ได้เดินทางมาเข้าเฝ้าและถวายพระพรพระเจ้าอยู่หัวในงานเฉลิมพระเกียรติที่ยิ่งใหญ่มโหฬารงานอย่างนี้ยังไม่มีที่ไหนในโลก 2. พุทธศาสตร์จะถูกรุกและล้ำ มิตรเคยค้ำเป็นศัตรูมุ่งอาสันเกิดวิพาทอุบาทครัน พายุลั่นน้ำถล่มดินทลาย มีอะไรบ้างที่ไม่จริง 3. จะมีการต่อตีกันกลางเมือง กุนางเคืองกังฉินกินทั่วล่าคอร์รัปชันจะกัดก่อนทั้งพารา ประดุจปลวกกินฝานั้นปะไร เขาว่าคอร์รัปชันรัฐบาลนี้ เหมือน และยิ่งร้ายกว่ารัฐบาลทักษิณจริงหรือไม่ 4. ประชาชีจะสับสนเรื่องดีชั่ว ท่วนถูกทั่วจะมุดขุดกรูนี้ ไม่แน่ใจสิ่งที่ทำนำความดี เกรงเป็นผีตายตกไปตามกัน มีความสับสนอย่างยิ่ง พระเจ้าอยู่หัวทรงปรารภว่าไม่รู้จะไปทางไหนใครทำอะไร ตลอดจนความสับสนสงสัยเรื่องเขมรจับไทยและกรณี MOU หนองจานและเขาพระวิหารและอื่นๆอีกหรือไม่ 5. แผ่นดินแยกแตกเป็นสองปกครองยากเกิดวิบากทุกเข็นกระสำระสาย เกิดการปราบจลาจลชนล้มตาย เลือดเป็นสายน้ำตานองสองแผ่นดิน เกิดขึ้นแล้วหลายครั้ง และกำลังกลัวว่าจะเกิดขึ้นอีกใช่หรือไม่ ยกตัวอย่างการยึดอำนาจ ของนายกพระราชทานรัฐบาลแห่งชาติ เพื่อป้องกันปกป้องมิให้เกิดการนองเลือด เพราะรัฐบาลขี้ขลาดหรือลุแก่อำนาจเผด็จการใช้กำลังตำรวจหรือทหารปราบปรามประชาชน ผู้มาคัดค้านด้วยมือเปล่าและสันติวิธี หากมีผู้มาชุมนุมมากๆยิ่งมีเด็กหนุ่มสาวและผู้หญิงรัฐบาลจะได้ยับยั้งชั่งใจใช้สมองมากขึ้น หากมีผู้ชุมนุมมากขึ้นจนถึงจำนวนที่คุ้มโอกาสที่จะนองเลือดก็ลดน้อยลงเพราะญาติมิตรและลูกหลานของตำรวจทหารที่มารักษาการจะมากขึ้นทำให้เกิดความน่าเป็นห่วงและเล็งเห็นความบริสุทธิ์จริงใจไร้เบื้องหน้าเบื้องหลังของผู้ร่วมชุมนุมมากขึ้น จากเหตุการณ์ ที่ผ่านมาเกิดจากประสบการณ์ที่ได้เห็นการนองเลือดในประเทศไทยมาแล้วหลายครั้งได้ทำนายล่วงหน้า การเตือนก่อนเกิดเหตุการณ์แต่ก็เกิดขึ้นจนได้ ทั้งนี้ไม่ใช่อยู่ที่การยั่วยุหรือท้าทายของผู้ประท้วงแต่หากอยู่ที่ความเขาขลาดและไม่รับผิดชอบของผู้ใช้อำนาจ ท่านยังจำเหตุการณ์ 14 ตุลาคมได้หรือไม่ เมื่อมีนักศึกษาแตกกระเจิงบริเวณข้างสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตเพราะถูกระเบิดน้ำตาคุณภาพดีต่างกับชนิดที่ใช้ในวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2551 กับพันธมิตรครั้งรัฐบาลม่านรูด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสั่งให้ทหารรักษาพระองค์ที่รักษาการอยู่ถอดดาบปลายปืนและแมกกาซีนกระสุนออกให้หมดโดยไม่ทรงสงสัยหรือหวาดเกรงใดๆทำให้ทหารเข้าใจไม่ลุแก่โทสะทุกฝ่ายจึงอยู่ใต้พระบารมีปกเกล้า และถ้าหันกลับมาพูดถึงคำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำข้างต้น วันนี้เราอยากจะชี้ให้เห็นถึงอิทธิพลของลัทธิความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัฒนธรรมและสังคมมนุษย์ ตลอดจนหมอดงหมอดูและคำทำนายต่างๆว่าเป็นสิ่งที่ส่งอิทธิพลโน้มน้าวให้ผู้ที่เคารพเลื่อมใสเชื่อถือหรือหมกมุ่นกระทำตาม ถึงแม้จะต้องเสียสละด้วยชีวิตก็ยังยอมดังที่เห็นได้จากกรณีนักรบพลีชีพหรือแม้กระทั่งเหตุร้ายเมื่อวันครบรอบ 60 ปีของสุเหร่าที่กรือเซะของไทย ในกรณีของคำทำนายรัชกาลที่ 9 ก็เช่นเดียวกับการทำนายอื่นๆจากแหล่งศาสดาหรือจากนักบวชที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะในศาสนาใดๆไม่ว่าจะเป็นโคเมนีของอิหร่านหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำของไทย แนวโน้มที่จะเกิดเหตุการณ์เช่นคำทำนายจะมีสูงมากยิ่งในกรณีที่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ในคำทำนายนั้นๆที่ใกล้เคียงหรือเกิดความเป็นจริงขึ้น 3 บทสุดท้ายของคำทำนายรัชกาลที่ 9 ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่บ้าไสยศาสตร์และโหราศาสตร์ จึงมีท่านผู้ฟังหลายท่านติดตามและโต้ตอบบทความฉบับที่แล้วมา แต่คำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมีต้นตอมาจากคำทำนายโบราณต้นยุครัตนโกสินทร์มิใช่เรื่องของหมอดู สังคมไทย บางครั้งพึ่งผู้ชายไม่ได้ก็หันไปพึ่งสตรี จึงเกิดตำนานพระศรีสุริโยไทย พระสุพรรณกัลยา ท้าวเทพกษัตรี ท้าวศรีสุนทร และคุณหญิงโมเป็นต้น ในยุควิกฤตที่เช่นปัจจุบัน ผู้นำทหารถูกประณามว่าขี้ขลาดตาขาว เชื่อไม่ได้ พึ่งไม่ได้ จนกระทั่งคนไทยแถบชายแดน ต้องแตกกระสานซ่านเซ็น วิ่งหนีเขมร กลายเป็นผู้อพยพในประเทศตนเอง ผู้คนจำนวนไม่น้อย โหยหาวีรกษัตริย์ และหวังพึ่งพระบารมี สมเด็จพระบรมราชินีนาถเป็นต้น อาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของคำทำนายก็ได้ อย่างไรก็ตาม การตีความคำทำนายนี้ไม่จำเป็นจะต้องแปลว่า เมืองไทยจะต้องมีพระมหากษัตรีก็หาไม่ การสืบราชสันตติวงศ์เป็นเรื่องที่จะต้องเป็นไปตามกฎมนเทียนบานและรัฐธรรมนูญ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เพราะเมื่อมีรัชทายาทพระองค์ใด ก็ย่อมเป็นพระองค์นั้น ไม่ควรจะมีข้อโต้แย้ง ข่าวลือ หรือปัญหาใดๆ ข้อสำคัญขอให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ทุกอย่างก็ราบรื่น แต่อย่างไรคำทำนายอาจจะตีความกว้างได้ ถึงการมีส่วนร่วมกู้วิกฤต กู้ชาติของสตรี จนสามารถล้มคณาธิปไตยเผด็จการได้ หรือการมีผู้นำสตรีในสภา แม้กระทั่งการมีนายกรัฐมนตรีหญิงก็ได้ สรุปแล้วก็หมายถึง โอกาสที่เมืองไทยจะสามารถพึ่งพระบารมีหรือพึ่งชนชั้นปกครอง หรือผู้นำประเทศที่เป็นสตรีก็ได้ หรือแม้แต่การมีราชการเป็นสตรีในเวลาสำคัญที่คับขัน และต่อเนื่องยาวนานก็ได้ ตัวอย่างในอดีตก็มีมาแล้วคือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกผนวด ในปี 2499 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เป็นผลให้ทรงสถาปนาพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถต่อมาเป็นองค์ที่สองของกรุงเทพมหานคร ในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆในหลายประเทศ ได้แก่เวียดนาม อินโดนีเซีย พม่า สหรัฐอเมริกา ยุโรป ปากีสถาน สหพันธ์มลายู นิวซีแลนด์ และออสเตรเลีย จีนและญี่ปุ่น ออสเตรีย อังกฤษ อิหร่าน สหรัฐอเมริกาและแคนาดา ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จากการปฏิบัติพระราชภารกิจในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และทรงสถาปนาเป็น สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี